สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการทำลายเซ็นนะครับหรือว่าลายมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับก่อนที่จะมีลายเซ็นหรือว่าลายมือนะครับเราต้องมีไฟล์ภาพก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราไปถ่ายภาพลายมือมาก่อนนะครับ ปิดไปก่อน นะครับวิธีทำก็คือ เราจะเอาลายมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับมาใส่ไว้บนชื่อของเรานะครับ อันดับแรกเราก็ต้องไปที่แทรกก่อนนะครับเมนูแทรกของ Word นะครับแล้วก็ เลือกรูปภาพที่เราบันทึกไว้ในเครื่องนะครับเราบันทึกไว้ที่ไหนเราก็ไปตรงนั้นนะครับ กดไปที่รูปภาพแล้วก็ของผมอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับเป็นลายมือตัวนี้ โอเค หลังจากนั้นแล้วนะครับให้ท่านคลิกไปที่ บางรูปนะครับมันยังไม่ active เมนูตัวนี้ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับให้ท่านคลิกไปที่รูปก่อนนะครับแต่ของผมเนี่ยมัน active ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยมันก็จะเข้าเมนูปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกมาที่รูปนะครับมันก็จะ โชว์เมนูตัดแต่งภาพมาให้นะครับอันดับต่อไปนะครับคลิกตรงเมนู ครอบหรือว่าตัดนะครับเมนูนี้นะฮะ เมนูนี้ โอเค หลังจากนั้นคลิกไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกมุมนะครับเลือกมุมซ้ายบนนะครับแล้วก็กดตรงมุมเข้าไปแล้วก็ครอบมาในส่วนที่เป็นลายมือชื่อนะครับเอา พื้นที่ที่จำเป็นก่อนนะฮะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็เลือกตรงมุมข้างล่างนะครับข้างล่างขวานะครับ กดแล้วก็ลากเข้าไปนะครับมันก็จะทำการตัดครอบให้เราเองอัตโนมัตินะครับ ตรงเส้นประนะครับกับตัวหนังสือไม่ต้องเอามานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ พอได้แล้วนะครับให้ท่านคลิกรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลือกไปที่ความคมชัดนะครับตรงนี้นะครับ ออฟฟิศบางรุ่นนะครับเวลาเราคลิกตรงรูปภาพนะครับมันจะมีเมนูด้านขวามือนะครับตรงฝั่งนี้นะฮะ ให้ท่านเลือกฝั่งนี้ได้เลยแต่บางรุ่นนะครับพอคลิกเข้าไปแล้วก็จะคล้ายๆลักษณะของผมนะครับ กดไปอีกรอบหนึ่ง กดให้มันมีน้ำหนักนิดนึงให้เมนูมัน active ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกไปที่ความคมชัดนะครับแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของความคมชัดนะครับให้เลือกความคมชัดที่ตัวเลขสูงสุดนะฮะก็คือ 40% นะครับในของผม นะครับ 40% โอเค เลือกไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาเราเอามาวางนะครับจับมาวางเนี่ยมันยังไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นไฟล์ภาพที่ปกติอยู่นะครับทีนี้เราต้องทำให้มันเข้าไปแทรกในตัวข้อความได้โดยไปที่ข้างบนนะครับเมนูนี้นะฮะ เมนูตัดข้อความนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดเข้าไปนะครับให้ท่านเลือก ข้างหลังข้อความนะครับก็คือเอาตัวรูปภาพไปวาง ไว้ข้างหลังข้อความนะครับ ทีนี้มันก็จะแทรกเข้าไป ด้านหลังข้อความได้นะครับแล้วก็จับเข้ามา วางในพื้นที่ที่เหมาะสมครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆนะครับในเรื่องของการทำลายเซ็น ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่วิธีการนี้ก็จะมีส่วนข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่สามารถเซฟเป็นไฟล์ภาพได้นะครับก็คือจะอยู่ติดคู่กับ Word นะครับ แต่วิธีการ เอามาใช้หรือว่าเอาไปใช้นะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งในเรื่องของการทำบันทึกไว้นะครับ ถึงเวลาเราเอามาใช้ก็จะได้ใช้ง่ายนะครับ อันดับแรกให้ท่านคลิกคลุมสีเทาไปก่อนนะครับเลือกพื้นที่ให้ไฟล์ Word มันจำอัตโนมัตินะครับ ก็คือช่วงนี้ในส่วน รูปภาพและข้อความนี้นะฮะ เสร็จแล้วไปที่เมนูแทรก จากนั้นไปที่ส่วนประกอบด่วนนะครับหรือเมนูภาษาอังกฤษเรียกว่า Quick Path นะฮะ เสร็จแล้วไปที่ข้อความอัตโนมัติแล้วก็เลือกมา ที่ เมนูข้างล่างนะครับ บันทึกส่วนที่เลือกลงในแกลเลอรี่ข้อความอัตโนมัตินะครับกดเข้าไป หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อให้มันนะครับ ตั้งก็ได้นะครับไม่ตั้งก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ผมใส่คำว่าลายมือก็แล้วกัน แล้วก็ตอบตกลงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับลองลบดูแล้วค่อยเรียกมาใช้นะครับว่ามันจะมีวิธีการใช้ยังไงนะครับ อันดับแรกก็ไปที่แทรกเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ส่วนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไปที่บันทึกข้อความหลังจากนั้นเราจะเห็นว่ามีลายมือชื่ออยู่ตรงนี้นะครับให้ท่านกด เข้ามาเลยนะครับอันนี้คือกรณีที่เรียกใช้นะครับมันจะจำรูปแบบหรือแบบฟอร์มที่เราทำการคลุมไว้นะฮะลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่ ส่วนประกอบด่วนแล้วก็บันทึกข้อความแล้วลงมานะครับตัวอย่างและแบบฟอร์มพวกนี้มันจะดึงมาใช้ได้นะครับอันนี้คือการบันทึกลายมือหรือใครจะบันทึกเฉพาะลายมือก็ได้นะครับถ้าบันทึกเฉพาะลายมือก็ คลิกคลุมดำประมาณนี้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วไปที่เดิมนะครับแล้วก็เลือกบันทึกส่วนที่เลือกในแกลเลอรี่นะครับ ใส่ชื่อเลขหนึ่งไปก่อนนะครับจากนั้นมันก็จะจำลายมือเอาไว้นะฮะ เสร็จแล้วไปที่เดิมนะครับ นะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้อันนี้คือวิธีการ จำข้อมูลเดิมแล้วก็เอามาใช้นะครับ ส่วนวิธีลบยังไงนะครับส่วนวิธีลบก็คือเข้าไปที่เดิมนะครับข้อความอัตโนมัติแหละนะครับแล้วก็ให้ท่านเลือก ตัวที่ท่านต้องการจะลบนะครับให้คลิกขวานะครับ ไปที่จัดระเบียบและลบออกนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะเลือก ชื่อที่เราจะต้องการลบนะครับ แล้วก็ให้ทำการลบได้เลยนะครับ เมนูข้างล่างนะครับ แล้วก็ตอบใช่ มันก็จะลบออกจาก Office อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ทำการปิดไป นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้ลบก่อน อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีการบันทึกลายมือชื่ออัตโนมัตินะครับ ก็คือถ้าท่านมีภาพอย่างนี้นะครับ ท่าน สังเกตดูนะครับ โปรแกรมในหน้าจอของท่านมีโปรแกรมนี้หรือเปล่านะครับ Photoscape นะครับ หน้าจอของท่านนะครับ แต่ถ้าท่านมีก็ใช้ได้เลย จริงๆก็มีแทบจะทุกเครื่องนะครับ เพราะว่าติดมาจากกับ Windows นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะฮะ อันดับแรกให้ท่านเลือกเข้าไปนะครับ คลิกเลือกเข้าไปเพื่อเปิด โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วไปที่เมนูแก้ไขภาพนะฮะ จากนั้นก็เลือกตรงนี้ครับว่า Desktop นะครับ เพราะว่าภาพของผมอยู่หน้า Desktop นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกตรงรูปตรงนี้นะฮะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวผมลบไปก่อน โอเค นี่คือ ไฟล์ดิบที่เราถ่ายรูปออกมานะครับ ยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรนะครับ ต่อไปก็คือให้ท่านเลือกไปที่ตัดภาพนะครับ เมนูข้างล่างนะครับ นะครับ ตัดภาพตรงนี้นะฮะ โอเค เลือกไปที่ตัดภาพนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านครอบ บริเวณที่เป็นลายมือหรือว่าลายเซ็นนะฮะ คลิกเลือกมาเลยนะครับ จากบนลงล่าง จาก ข้างบนซ้ายนะครับ มาข้างล่างนะฮะขวา ได้พื้นที่ที่ต้องการแล้วให้ท่านปล่อยมือนะครับหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ เลือกเมนูตัดภาพข้างล่างต่อนะครับเนี่ยตรงนี้ครับผม ครับ กดหนึ่งครั้ง โอเค ต่อไปให้ท่านไปที่ หน้าหลักนะครับ เลือกอีกประมาณ2ครั้งก็น่าจะได้นะครับ ตรงเมนูตรงนี้นะครับ black and white นะครับ ตรงนี้ครับผม นะครับ ท่านกดเข้าไปดูนะครับหนึ่งครั้งก็จะสังเกตว่าสีมันยัง ไม่สะอาดพอนะครับ ลองกดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นหลังเป็นสีขาวหมดแล้วนะครับ แค่นี้ก็คือได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการบันทึกไฟล์เข้าไปนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านเลือกกดบันทึกนะครับมันจะไปทับไฟล์เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้มันทับไฟล์เดิมนะครับ ให้บันทึกไฟล์เป็นนะครับ แล้วก็เลือกลายเซ็น ตัดแต่งก็แล้วกันนะครับ โอเค บันทึกชื่อนะครับ ชื่อลายเซ็นตัดแต่งนะครับท่านเซฟเข้าไปแล้วก็มันก็จะมาอยู่ใน ตรงนี้ ครับ เนี่ยอันนี้ก็ได้แล้ว ถ้าเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยท่านสามารถเอาไฟล์ไปลงในไฟล์ Word ได้นะครับ ก่อนที่จะ ดึงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผม สอนตรงนี้นิดนึงนะครับ กรณีที่ท่านทำแล้วนะครับท่านอยากที่จะย้อนหลังนะครับ ให้ท่านยกเลิกตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็คือ มันจะยกเลิกทีละขั้นตอน แต่ถ้าเป็นตรงนี้มันยกเลิกทั้งหมดเลยนะครับ มันจะไปสู่ขั้นตอนแรกนะครับ ที่เอาไฟล์เข้ามานะครับ อันนี้คิดว่าท่านคงจะ เข้าใจนะครับ โอเคผ่านขั้นตอนของโปรแกรมนี้เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลือวิธีการเอาไปใช้นะครับให้ท่านเลือกไฟล์เดิม นะครับ อันนี้ลบไปก่อนนะครับ อันนี้ด้วยความที่มันอยู่ข้างหลังข้อความนะครับ กดเข้าไปก็จะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ง่ายนะครับ ท่านดึงตรงนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกได้นะครับ มันก็จะชัดเจน วิธีการดึงเข้าก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ไปที่ลายมือที่เราตัดแต่งนะครับ ก็จะได้แล้ว แต่ด้วย ลายมือค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ให้เราปรับแต่งโดยการคลิกเข้าไปที่มุมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแตะเมนูข้างบนนะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำให้คลิกตรงมุมนะครับ อาจจะย่อจะอะไรเนี่ยให้คลิกตรงมุม อย่าไปคลิกตรงนี้นะครับ เพราะว่าสเกลมันจะไม่ได้นะครับ เวลาดึงอย่างเงี้ยมันก็จะยาวไป นะครับ ให้คลิกตรงมุม อย่างเงี้ยครับ จับย่ออย่างเงี้ย โอเค ให้ได้พอประมาณขนาดจุดปลูกที่เรา จะลงลายเซ็นนะครับ เสร็จแล้ว อีกนิดนึงครับ วิธีการดึงมาก็ยังติดปัญหาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันยังดึงมาไม่ได้นะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ตัดข้อความแล้วไปที่ข้างหลังข้อความ เสร็จแล้วก็จะได้แล้วครับ เราก็สามารถดึงเขาออกมาได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใหญ่ไปนิดนึง โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ